โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สามหกสาม หมู่ หก ตำบลคูเมือง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ รหัสไปรษณีย์ สามหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต สามสิบสอง สีประจำโรงเรียน สีขาวแดง สีขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์ สีแดง หมายถึง ความเข้มแข็ง ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัชโชโต ปัญญาคือแสงสว่างในโลก คำขวัญของโรงเรียน ประพฤติดี กีฬาดี สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา คำอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม รักความสะอาด โรงเรียนคูเมืองวิทยาคมมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไร่ สามงาน ห้าสิบสี่ ตารางวา ผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นายวรากร เสนามาตย์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นางพรทิพย์ เอี่ยมมาลา และนายปรีชา ผ่องสนาม รักษาการรองผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นางเสาวคนธ์ บุญชู และนางขจรไพแสงอรุณ จำนวนครูและบุคลากรของโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม รวมทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คน แยกเป็นบุคลากรชาย ยี่สิบห้า คน และบุคลากรหญิง สี่สิบสอง คน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด คน แยกเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมต้น เจ็ดร้อยสิบ คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมปลาย สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ต่อไปจะเป็นการสัมภาษณ์การใช้รถใช้ท้องถนนนะครับ
โรงเรียนคูเมืองวิทยาคมนะครับ เป็นโรงเรียนประจำอำเภอ การเดินทางของนักเรียนในการมาโรงเรียนนั้น ก็จะมีทั้งรถรับส่ง แล้วก็รถจักรยานยนต์ครับ ซึ่งการสัญจรนั้นก็จะค่อนข้างอันตราย เพราะมีรถสัญจรเป็นจำนวนมาก เนื่องจากตั้งอยู่กลางตัวอำเภอ อีกทั้งช่วงนี้ยังมีการซ่อมบำรุงถนน และการทำเกาะกลางถนนทำให้ในบริเวณเขตอำเภอ และพื้นที่ใกล้เคียงเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มมากขึ้นครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามีวิทยากรนะครับ ตัวแทนจากหน่วยกู้ภัยสว่างใจธรรมจุดคูเมือง มาให้ความรู้และก็ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาอยากทราบว่าการเกิดอุบัติเหตุครับ เกิดขึ้นจากสาเหตุใด และอัตราการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ การเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็มีหลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความประมาทนะครับ หรือการเกิดอุบัติเหตุจากสิ่งรอบข้าง และวิสัยทัศน์ในการมองเห็นที่ไม่ดีนะครับ สถิติในการเกิดอุบัติเหตุในบริเวณอำเภอและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับผม ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีการเกิดอุบัติเหตุทั้งหมด สิบเก้า วัน ซึ่งคิดเป็นร้อยละประมาณ หกสิบเอ็ดจุดสองเก้า ต่อเดือน และมีการเกิดอุบัติเหตุบนทางถนนทั้งหมด ยี่สิบเก้า ครั้ง ซึ่งคิดเป็นร้อยละประมาณ เก้าสิบสามจุดห้าห้า ต่อวัน ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ ในการเกิดอุบัติเหตุบนทางถนน
ใกล้เคียง
นี่แหละครับคือความประมาทของคนหนึ่งคนในการ
เอาถอดถอดเสื้อนี่ถอดแมนออก พี่ก้อนพี่ก้อน
เดี๋ยวภาพเดี๋ยวภาพบอกคอหนึ่งคน
เอาก้อนหินก่อนนะ
บอก บอกคอ
เออเดี๋ยวกูบอก
เมื่อกี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของการเกิดอุบัติเหตุทั้งความประมาทและสิ่งรอบข้างอีกทั้งยัง ไม่สวมหมวกนิรภัย จะเห็นได้ชัดว่าการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อสักวันอาจจะเกิดกับตัวเราฉะนั้นแล้วขอฝากให้ทุกคนอย่าประมาทในการเดินทาง ให้มีสติไว้ขอบคุณ